Everyday Flowers เพิ่มความสดใสให้ทุกวันด้วยดอกไม้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของดอกไม้ที่ใช้ในงานแต่งงานนะคะ ปี 2564 นี้จะมีดอกไม้อะไรบ้างที่เป็นที่นิยมของในปีนี้นะคะ ชมพู่ได้ข้อมูลในวันนี้นะคะ มาจาก American Flower Trend Forecast ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้มาจากของคนอเมริกันนะคะ มาดูกันที่ดอกแรกเลยนะคะ ดอกแรกนะคะก็จะเป็น Garden Rose อันที่สองก็จะเป็นใบเฟิร์นหรือต้นเฟิร์นนะคะ อันที่สามก็จะเป็นกิ่งก้านผลไม้หรือว่าจะเป็นก้านต้นไม้ที่ตัดมาตกแต่งบนโต๊ะ กินข้าว หรือพิธีแต่งงานนะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นใบยูคาลิปตัสนะคะ ก็เป็นใบที่มีความได้รับความนิยมมากๆเลยในการที่ใช้ตกแต่งในงานแต่งงาน แล้วก็ใช้ทำช่อดอกไม้ อันต่อมานะคะเป็นดอกรักเร่ ซึ่งเป็นดอกที่มีความสวยละมุน อ่อนหวานนะคะ เป็นช่อเป็นดอกที่ใหญ่พอสมควรหนึ่งดอกเนี่ยใหญ่มากๆเลย แล้วก็นิยมในการตกแต่งช่อดอกไม้ช่อเจ้าสาวเนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ เผื่อใครจะชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ อันต่อมาเป็นดอกสวีทพีนะคะ มีความสวยหวานละมุนหอมสดชื่น สาวๆน่าจะชอบกันอันนี้ อันต่อมานะคะเป็นดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่เนี่ยมีหลายชนิดมากๆเลย ก็แล้วแต่สาวๆที่จะไปเลือกใช้กันนะคะ มีทั้งสีขาวสีชมพู แล้วก็อันต่อมานะคะเป็นดอกบานชื่น ดอกบานชื่นนี้มีหลายโทนสีนะคะ ก็เป็นโทนสีส้ม สีแดง สีบานเย็น สีเหลือง สีส้มก็แล้วแต่ธีมของเจ้าสาวเลยนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ ถ้าเกิดชอบความสดใส ก็ ดอกบานชื่นเนี่ยจะเป็นโทนที่สดใส อันต่อมานะคะ อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ดอกไม้แห้ง ซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในอเมริกาเนี้ยก็ มีความต้องการ ของ ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อ แล้วก็ request มาว่าจะ ขอใช้ดอกไม้แห้งในการตกแต่งงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเยอะมากในช่วงปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ แล้วก็ปีหน้านะคะ ก็คือยังเป็นเทรนด์ของดอกไม้แห้งอยู่ ถ้าเกิดสาวๆเนี่ยชอบดอกไม้แห้งก็เลือกมาใช้ได้นะคะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะคะว่าดอกไม้แห้งเนี่ยสามารถ เอามาใช้อีกได้เรื่อยๆ ค่ะในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับว่าที่เจ้าสาวที่จะเลือกดอกไม้ในงานแต่งงานของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยชอบดอกอะไรบ้าง แล้วก็เทรนด์มีเป็นแนวไหน เราก็จะได้ไม่ตกเทรนด์ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย